สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูเจ้าต้นกระบองเพชรนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของ แสงไม่พอค่ะจึงทำให้ลักษณะของต้นเนี่ย มีความยืดยาวนะคะเสียทรงไปก็ค่อนข้างหลายต้นเลยค่ะวันนี้ป้อมก็เลยจะมาแก้ไขนะคะด้วยวิธีการ ปาดยอดนั่นเองค่ะ วิธีการปาดยอดนะคะเราสามารถปาดตัวกระบองเพชรนะคะออกไปได้เลยนะคะเราจะปาดในสัดส่วนประมาณ2 ใน 3 ของต้นนะคะ เราปาดออกไปนะคะประมาณ2ส่วนนะคะอีก1ส่วนเนี่ยก็จะเป็นตัวโคนต้นนะคะ ใช้มีดที่มีความคมนะคะ พยายามปาดออกไปนะคะ มีดต้องมีความคมพอสมควรนะคะจะทำให้ต้นไม่ช้ำค่ะ จัดการปาดยอดออกไปแล้วก็ผึ่งลมเอาไว้นะคะวางไว้ในที่ร่มนะคะประมาณ5วันขึ้นไปนะคะก็ดูที่แผลเขานะคะทุกคนว่าหากแผลแห้งแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำเขาไปลงปลูกได้นะคะ
ตอนนี้นะคะก็ผึ่งเขา ผึ่งแผลให้แห้งนะคะมาประมาณ10วันแล้วค่ะ นี่นะคะ แผลก็แห้งแล้วนะคะตรงนี้ก็ ยอดก็ขยับแล้วค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการปลูกเขาเลยนะคะ วิธีการปลูกนะคะ ก็คือ นี้จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับรองนะคะแล้วก็ใส่เป็นดินแคคตัสลงไปนะคะ ทีนี้ป้อมก็จะวางตัวแคคตัสลงไปเลยค่ะ วางไว้เฉยๆเลยนะคะโดยที่ ไม่ต้อง กดหรืออะไรแค่วางให้เขาพออยู่ทรงอะค่ะ นี่ค่ะ วางเขาไว้แบบนี้เลยนะคะ จนเดี๋ยวพอเขามีเริ่มมีรากหรือว่าแข็งแรงกว่านี้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาแยกปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ลองมาดูลักษณะต้นที่ตัดกันไปนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เห็นได้ชัดก็คือตัวหน่อของเขานะคะ หน่อของเขาเนี่ยค่อนข้าง ใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะตัวนี้อาจจะด้วยเราปาดยอดออกนะคะ ทีนี้ตัวอาหารเนี่ยมันก็เลยไปเลี้ยงตรงหน่อ ตัวนี้หลุดออกมา ตรงนี้มีรากนิดหน่อยค่ะตัวนี้ เห็นไหมคะรากเล็กๆ ตัวนี้เดี๋ยวป้อมจะทำการจิ้มไปกับเจ้าตัวพวกนี้เลย เพราะว่าเขามีรากแล้วด้วยตัวนี้ จิ้มลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอปาดยอดแล้วเนี่ย อาหารก็ไปเลี้ยงตัวหน่อที่กำลังแตกออกมานะคะ ใหญ่ขึ้นด้วย ส่วนตัวอื่นๆก็แผลก็มันจะมีลักษณะ ยุบลงไปนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ ตอนที่พักไว้ตอนนั้นก็คือว่าไม่ได้ให้น้ำเขานะคะ เดี๋ยวอันนี้วันนี้ก็จะลดน้ำเลย ลดพยายามอย่าโดนแผลค่ะ โอเค เราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม น่าจะคงอีก หลายเดือนนะคะว่าตัวฟอร์มกอจะขึ้นไหมนะคะ ตัวรากอันนี้เดี๋ยวพอมันแข็งแรงแล้วป้อมก็จะแยกปลูกเป็น ทีละกระถาง ปาดไปแล้วนะคะ ที่เป็นแผลไปแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหน่อเขาก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจปาดนะคะ แล้วก็ตอนนั้นน่ะที่เพิ่งเล่นแคคตัสก็ไม่รู้ด้วยว่าการปาดเนี่ยคืออะไร ปาดแล้วมันได้อะไร ตัวนี้เกิดจากความบังเอิญคือเขาโดนหนูกินค่ะ เขาโดนหนูกินแล้วป้อมก็ไม่ได้ ป้อมก็วางทิ้งไว้ค่ะ ไม่ได้สนใจอะไร พออยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็คือวางเขาทิ้งไว้เฉยๆนี่แหละค่ะ อยู่ๆเขาก็มีหน่อขึ้นมา เราก็เลย เข้าไปค้นหาคลิปหรือค้นหาความรู้อะค่ะว่าเอ๊ะ มันคืออะไรนะคะ จึงได้รู้ว่าแคคตัสที่ทำให้มันเป็นฟอร์มกอเนี่ย เขาปาดค่ะ ปาดให้เป็นแผลเพื่อที่จะให้มีหน่อเนี่ยออกรอบๆเลย จากแคคตัสธรรมดาแบบหัวเดียวเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นหลายๆหน่อนะคะ ก็มันเป็นการดิ้นรนของพืชชนิดนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นแบบหลายๆหน่อมันก็จะโตขึ้นมาเป็นฟอร์มกอประมาณนี้เลย พอรู้แล้วก็เลยจึงทราบว่าฟอร์มกอเนี่ยเขาปาดนะคะ ถึงได้มาเป็นกอแบบนี้ ทดลองดูนะคะเพื่อนๆ แคคตัสที่บ้านมีก็ลองดูค่ะ ถ้ามันยืดยาวเราก็ปาดออกมานะคะ จัดทรงให้เขาสวยงามนะคะ ประเดี๋ยวหน่อที่ได้มันก็จะเป็นกอแบบนี้นะคะ ทุกคน ครั้งหน้าตัวคลิปนี้ค่ะ อาจจะหลายเดือนหน่อยนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวป้อมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้อมชวนปลูกด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ